สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งในช่อง PangStyle เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แป้งก็จะพาทุกคนไปเปิดกล่องกระเป๋ากัน พอดีว่าแป้งได้สั่งกระเป๋ามาจากเว็บไซต์ Louis Vuitton ค่ะ ก็เลยจะมารีวิวเปิดกล่องกัน งั้นเราไปเปิดพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตัวกล่องไปรษณีย์เขาก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้แป้งเปิดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตัวในกล่องเขาก็จะเป็นตัวชื่อแบรนด์ แล้วก็ กล่องกระเป๋า ส่วนตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวซองที่ใส่พวก thank you card แล้วก็ใบเสร็จค่ะ แป้งก็จะโชว์ให้ดูตัวซองใบเสร็จก่อนนะว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้าง ในซองนี้นะคะเขาก็จะมีตัว thank you card แล้วก็จะมีตัววิธีการส่งของกลับหรือว่าการเปลี่ยนของนะคะ ก็จะมีตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น gift receipt ค่ะ เพราะว่า เวลาเราสั่งของออนไลน์เนี่ย เราจะไม่ได้เป็นใบเสร็จที่ว่าเป็นใบแบบที่จ่ายตังมาเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะให้เป็นตัว gift receipt มาอยู่ในซอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เวลาเราต้องการที่จะส่งของกลับ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนของก็แค่แปะสติกเกอร์ตัวนี้ไว้บนหน้ากล่องไปรษณีย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวกระเป๋าเนาะ ตัวกระเป๋าก็จะมาในรูปแบบนี้เลยผูกโบน่ารักมาก ตัวนี้เป็นกระเป๋าใบเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นกล่องมันก็เลยมาแค่เนี้ย เนาะ ไซส์มินิ แกะโบกันเลยดีกว่า โอเค แฟนออกมาแล้ว ชึบ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น Mini Pochette ค่ะ เพราะว่าในวิดีโอที่แล้วเนาะ แป้งก็ได้รีวิวแกะกล่องเป็นตัว Pochette Accessory แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มินิของเขา แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นในลาย Damier Ebene ไม่รู้ว่าแป้งออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ภาษาบ้านเรา ตัวนี้ก็จะมาเป็นสายโซ่ อันนี้น่าจะเป็นสายคล้องแขนเนาะ ไม่น่าจะสะพายได้ เป็นสายโซ่ทองค่ะ เดี๋ยวแป้งจะให้ดูตัวกระเป๋ากันก่อนเนาะ ส่วนตัวป้ายเขาจะเป็นอยู่ด้านนอกนะคะ ตัวนี้ Made in France ค่ะ ส่วนตัวซิป หัวซิปก็จะเป็นรูป LV ด้านใน นี่ด้านในเป็นสีแดง จะไม่มีตัว mini pocket อยู่ข้างในเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็มินิแล้ว ขนาดของตัวกระเป๋าเขานะคะ ความยาวตรงเนี้ย 15.5 เซนติเมตร ส่วนความสูงเนี่ยก็คือด้านนี้เนาะ 10.5 เซนติเมตร แล้วก็ ด้านกว้างของเขาตรงเนี้ยค่ะ 4 เซนติเมตร มันก็ใช้สอยได้นะ เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้แบบว่าเล็กแบบใส่อะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ใส่ iPhone 6 6s ได้ <laughs> ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ใส่ไม่ได้ละค่ะ เวลาใช้อ่ะ แป้งว่ามันเหมาะกับพวกที่ไปปาร์ตี้สวยๆ ไม่ได้พกอะไรเยอะอะแบบว่าใส่ card holder 1อัน แล้วก็ใส่ ลิปสติก 1 แท่ง แล้วก็ใส่ น้ำหอมอันเล็กๆ สัก1อัน กุญแจบ้าน พอเดี๋ยวกระเป๋าปิดไม่ได้ <laughs> แต่จริงๆ แป้งว่ามันน่าจะใส่ได้เยอะเนาะ เพราะแบบ กว้างอยู่นะ ซิปเขาก็รูดง่ายค่ะ ซิปไหลมาก คือตัวเนี้ยที่แป้งได้มาเนี่ย คือแป้งสั่งมาจากทางเว็บไซต์ค่ะ พอดีว่าวันนั้นอะแป้งได้ใช้กระเป๋าอีกตัวนึง แล้วก็ลองกดดูตัวนี้ดู เพราะปกติแล้วตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่หายากมาก เขาจะโชว์แบบว่า out of stock out of stock อย่างเงี้ยตลอดเลย แต่วันนั้นที่แป้งกดได้มาคือ บังเอิญสุดๆ แล้วพอแป้งกดได้ใบนี้ปุ๊บนะ เขาก็จะแบบขึ้นเลยนะว่า out of stock คือแบบตกใจมากเลยแบบลุ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้ แต่แบบสุดท้ายก็ได้มาเนาะ อันนี้ก็ได้มาจากทางเว็บไซต์เขาเลย น่ารักจริงๆค่ะใบนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย